ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ตื่นแต่เช้าก่อนเพจงานครับ เอาบักเจ้าบุญรอดครับ ลงมาต่อดินลองมึงครับนกได้แปดเดือนแล้วล่ะ ติดแล้วครับเดี๋ยวนี้ลงแล้วติดแล้วครับ พูดครับอยู่ไกลครับ ไต่ โคกคามแล้วล้างหัวให้เขาครับ ไปผมพาไปเบิ่งครับบัดนี้ได้แล้ว ต่อดินครับ ติดแล้วติดแล้ว แต้มแรกครับ ของเจ้าบุญรอด เห็นมันคึกครับเลยเอาออกลองมึงครับ เรียบร้อยแล้วครับ ร้อยแล้ว ทำเต็มได้แล้ว เออเออเออ ยืนเทียงที่นี่ เล่น เรียบร้อย นี่ครับ ไปบ้างครับ หลอด ตั้งซื้อไม้แล้วครับได้ซื้อไม้แล้ว ลงไม้ครับ โอ้ลูกนกอีกเก่าครับเป็นลูกครับ ข้อกำลังไล่ครับ ข้อกำลังไล่ ออกใส่ นี่ก็โตผูครับนี่ เบิ้งหัวครับขาบักเง่เลยครับ เล็บเงาขาเง่ ผลงานครับ ติดเล็บเดียวครับ กล่องว่าโฟกัส เอาเอาเอา เอา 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 มันบ้านกาครับมันหน่อยหน่อยอยู่ บ่เต็มร้อยปานใด เดี๋ยว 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 เอาครับทำนี่เลยพี่น้องนะครับ ไอ้บุญรอดได้ทำเต็มเลยครับ เจ้าสายมาเล่เลยครับ โอเคเราผ่านแล้วครับ ผ่านแล้วครับสวัสดีครับพี่น้องครับ